สวัสดีครับช่องเจดอนเหมือนเดิมมือนี้ยาแนวโดยช่างมืออาชีพ
เอาอีกแล้ว
<laughs> เมื่อวานนี้มือสมัครเล่น วันนี้ ยาแนวโดยช่างเล็ก แต่ไม่เล็กนะครับช่างเล็กแต่ไม่เล็ก <laughs> นี่ยาแนวครับผม
ก็ที่ห่างเลยก็ยังพอ
นี่นี่ดูมืออาชีพเขาเห็น เอาว่าท่านยัดขอบตัวนี้ทางเล็กขอบค่ะ
งัดไหนที่ล่ะ
ว่ามันสิเปลี่ยนร้ายป่ะว่าถ้าเขาจะไปแค่ใส่แง่มันนะ แค่ออกเนี่ยแต่ไหนบ่เนี่ยแต่อัดเจ้าอัดเขาไหม เออเนี่ยนี่คือเว้ย เนี่ยนี่แต่แล้วนี่ไง
เนาะ เนี่ย
จะเฮ็ดคืออยู่วะ บ่เปื้อนแห้งวะ ผู้ขายเฮ็ดแต่เป็นหยังเบิดสองถุงเว้ย บ่ได้ต้องลองนั่นไปใช้บ่เบิดเด็ก
เนาะ เส้นออกเบิดบ่
ครับเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆผลงานช่างเล็กเขา อืมบายปั๊บปั๊บหลุดปื๊ดปื๊ดแล้วเก่งเรื่องบาดตาลด้วยนี่
อืม
สวยงามตามท้องเรื่อง
อ่า
สัจเจสรุปวาวู สวยงามภาพรวมเหมาะสมสวยงาม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน